สรุปหนังผีธี่หยดทั้งสองภาคแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายก่อนไปล่าผีชุดดำกับพี่ยักษ์ในธี่หยดภาคสามมาเริ่มกันด้วยหนังธี่หยดภาคแรกเรื่องราวจะเริ่มต้นในปีพศสองห้าหนึ่งห้าในหมู่บ้านเล็กๆจังหวัดกาญจนบุรีมีครอบครัวหนึ่งได้ยินเสียงสวดปริศนากลางดึกซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรและสมาชิกในครอบครัวก็เริ่มเห็นผีชุดดำตัวนี้ครอบครัวนี้มีเด็กสาวที่ชื่อว่าแย้มเคยเฉียดตุยมาแล้วในวัยเด็กร่างกายอ่อนแอเลยกลายเป็นเป้าหมายของผีชุดดำที่จะมายึดครองร่างของเธอหยาดพี่สาวได้เห็นความผิดปกติของแย้มจากเด็กที่เคยสดใสกลายเป็นคนเย็นชาเดินไปเดินมายามค่ำคืนและหาของดิบกินและครอบครัวนี้ยังมีพี่ยักษ์พี่ชายคนโตเพิ่งปลดประจำการจากทหารกลับบ้านมาแล้วได้เห็นอาการป่วยของน้องสาวแย้มที่ผิดปกติเหมือนถูกอะไรบางอย่างครอบงำเหตุการณ์ต่างๆมันเริ่มเกินความควบคุมของคนในครอบครัวยักษ์เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากจ่าประพันธ์คนนี้เป็นทหารรุ่นพี่ที่เชี่ยวชาญเรื่องไสยศาสตร์ทั้งคู่เลยออกสืบหาต้นตออาถรรพ์นี้จนไปเจอกับยายช่วยยายวิปริตที่ทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นร่างทรงของผีชุดดำในขณะนั้นแย้มได้โดนผีสิงจนร่างกายทรุดโทรมอย่างหนักพี่ยักษ์เลยต้องพาแย้มออกจากบ้านขับรถฝ่าดงผีไปที่โรงพยาบาลในระหว่างทางพี่ยักษ์ต้องมาซัดกับผีชุดดำและปลิดชีพมันด้วยกระสุนลงอาคมสุดท้ายแย้มก็ได้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลและเหมือนกำลังจะหายดีแต่สุดท้ายมันเป็นแค่กลอุบายของผีชุดดำที่หลอกซื้อเวลาจนมันสามารถกัดกินร่างแย้มจนหมดสิ้นพี่ยักษ์เลยสูญเสียน้องสาวสมาชิกคนสำคัญในครอบครัวไปและได้ออกตามล่าหาผีชุดดำแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวมาสรุปต่อให้ฟังคลิปหน้า